สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนค่ะอ่าคลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็จะมาบอกรักทุกคนเอ้ยไม่ใช่ค่ะ <laughs> คลิปมาบอกไม่ใช่มาบอกรักค่ะคลิปมาบอกเล่าเรื่องอ่าอากาศทางอังกฤษสู่ฟังเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะช่วงนี้ที่ทรายถ่ายทำนี้มันจะเป็นเดือนอหย่างก็ฤดูหนาวเนาะฤดูหนาวของอังกฤษเดือนมันจะมีอยู่สามเดือนเนาะค่ะธันวามกรากุมภาค่ะเนาะตอนนี้ประมาณเดือนวันที่อย่างของกุมภาต้นเดือนกุมภาทรายถ่ายเนาะพี่น้องค่ะวันนี้ฝนตกจ้ะเนาะฝนตกเบิ่งฝนตกทรายจะถ่ายให้ดูจะพากางร่มออกไปชมฝน <laughs> ฝนตกจ้ะเนาะอ่าที่อังกฤษจะไม่มีฤดูฝนนะพี่น้องเด้อไม่มีฤดูฝนแต่ฝนจะมาได้เกือบทุกวันเนาะเพราะเขาเป็นเกาะจ้ะเป็นเกาะอังกฤษเนาะไอบางวันมีอยู่ สามสี่ ฤดูด้วยกันเนาะพี่น้อง <laughs> เห็นไหมไอฝนตกเนาะตามข่าวก็จะไม่สักวันก็จะเป็นน้ำแข็งสักวันบางวันก็จะเป็นหิมะจ้ะในช่วงหน้าหนาวน่ะนะช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นแบบนั้นอ่าที่อังกฤษเขาจะแบ่งแบ่งฤดูเป็นอ่าสี่ฤดูเนาะจ้ะตอนนี้แหละฤดูหนาวเนาะฤดูหนาวสามเดือนแล้วก็จะฤดูใบไม้ผลิอีกสามเดือนอุ่นขึ้นเนาะค่ะแล้วก็ฤดูร้อนอีกสามเดือนก็จะร้อนไม่มากพอดีเนาะจ้ะแล้วก็ฤดูใบไม้ร่วงอีกสักสามเดือนประมาณนี้แต่ฝนเนาะจ้ะเนาะฝนจะมีอยู่ทุกฤดูจ้ะฝนจะมาได้ทุกวันเนาะค่ะทำให้คนอังกฤษนี้ไม่ชอบอากาศที่นี่พอมันหนาวแล้วก็เปียกแบบนี้แหละค่ะ wet and cold เพิ่นว่าเนาะ <laughs> wet and cold นี่แหละทำให้ไอ้บางบางไอ้คนเป็นโรคอันนั้นเนี่ยจ้ะพี่น้องเป็นโรคซึมเศร้าได้เนาะเป็นโรคซึมเศร้าได้ในเรื่องของอากาศเขาถึงชอบอากาศแถบบ้านเราเนาะแต่ทรายก็อยู่ได้ทรายไม่ชอบฝนหรอกจ้ะถ้าไม่มีฝนนี่จะ perfect มากๆพี่น้องคะถ้าไม่มีฝนก็จะ perfect เลยคุณตอนวันนี้ตกทั้งวันอาทิตย์อาทิตย์นี้แหละตกทั้งอาทิตย์เลยจ้ะเนาะนั่นล่ะไอ้ที่อังกฤษก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องคะถ้าจะถ่ายให้ดูพูดแล้วจ้ะรายงานอากาศจากคนไกลบ้านอิงแลนด์จ้ะพี่น้องคะ <laughs> วันนี้รถของเราก็จะเป็นฝนนะจ้ะวันนี้ <laughs> ในข่าวก็จะเป็นอากาศติดลบก็จะเป็นน้ำแข็งเดี๋ยววันต่อไปก็จะเป็นหิมะก็มีเนาะค่ะในช่วงหน้าหนาวนี้ What is this, Michael?
De-icer.
The ice.
Yeah.
อืม
Well, there's a clue there in the word.
Good morning ค่ะทุกคน Morning morning วันนี้ตอนเช้าติดลบสององศาจ้ะ รถก็จะเป็นในนั่น เป็นน้ำแข็ง น้ำยานี้ใช้ดีมากๆจ้ะ เราสตาร์ทรถไว้แล้วก็ฉีดน้ำยาก็จะละลายน้ำแข็งจ้ะเห็นไหม พ่อไม้เขากำลังฉีดอยู่จ้ะ I think work very well, Michael. Very good stuff.
Yeah.
Yeah. เอาให้ทุกคนนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> ไม่ค่ะ <laughs> ให้กับหัวหล่อใช่ นี่นะจ๊ะตอนเช้าเนาะถ้าไม่มีหิมะก็จะมีน้ำแข็งช่วงนี้ มีคนถามว่าทำไมไม่เอาไอ้ที่คลุมรถเนาะจ้ะเขาไม่ค่อยคลุมกันจ้ะเบิ่งทุกบ้านเลยเนาะคืออาจจะเป็นขี้เกียจหรือยังไงก็ไม่รู้เนาะจ้ะมันต้องเก็บเข้าเก็บออกถ้าคลุมรถเนาะพี่น้องมันก็ไม่คลุมกัน บ้านทุกบ้านจอดข้างนอกหมด ไม่คลุมแล้วก็มีที่จอดรถด้วยจ้ะ garage นี่ garage เนาะจ้ะแต่ว่าไม่ไม่จอดในนั้น เพราะว่ามันรถเข้าพอดี ออกยากเข้ายากแต่ว่าเข้าได้นะจ๊ะเข้าได้เขาเลยเอาเป็นที่เก็บของนั่นแหละจ้ะพี่น้องคะมันก็เลยเป็นแบบนี้ garage ไว้เก็บของปกติต้องเป็นที่จอดรถเนาะพี่น้องจอดรถเขาไปจอดของทรายนี้ลองเอาไปจอดแล้วจ้ะลองจอดแล้วก็ พอดีเป๊ะแล้วก็ออกยากเห็นไหมคะ <laughs> เขาไม่ค่อยนิยมจอดกันเนาะ
No.
โอเคนะเร่งบ๊ายบายนะทุกบ้านเลยจ้ะก็จะจอดข้างนอกกันนะพี่น้องคะทักทายตอนเช้าเช้าจ้ะทางฝั่งอิงแลนด์ด้วยพี่น้องเด้อพ่อไม้ก็จะไปทำงานแล้ว Good morning ทุกคน ต่างกันไหมคะพี่น้องแต่ละวัน วันนี้อยู่ที่หนึ่งองศาเลยจ้ะพี่น้องคะหนึ่งองศาเซลเซียส หิมะตกประมาณหกโมงเช้าเนาะตีห้า นี่คือภาระของพ่อไม้ที่จะต้อง <laughs> ทำความสะอาดรถทีนี้เนาะวันนั้นทำเอาไอ้นั่นออก วันนั้นเอาน้ำแข็งออกวันนี้ เอาหิมะออกจากรถเนาะแต่ถือว่าไม่ค่อยหนามากเท่าไหร่นะนี่
Um,
เพราะว่ามันมีเหมือนกับเป็นไอ้นั่นเป็นน้ำเป็นน้ำตกนะจ๊ะมันเป็นน้ำตก เป็นน้ำไอ้นั่นเป็นฝน
Um,
เหมือนกับเป็นฝนปนนี่แหละจ้ะ แปดโมงเช้าค่ะแปดไม่ใช่แปดโมงแปดโมงสิบห้าจ้ะเพราะไมค์เขาจะไปทำงานเนาะเดี๋ยวออกเท่านั้นแหละจ้ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย